มาแล้วมาแล้ว อืม เออมันก็เป็นอย่างนั้นแหละมันจะขายตังค์มา
ตัง ตัง
ไม่
ทำไม
อันนี้
อายเหรอ
เอาอะไรโอ
อายเหรอ
้
ปัง อุ๊ยอร่อยไหมลูก
อืม
อร่อยไหมกะ ฮะ อร่อยไหม ฮะ
อารมณ์ อารมณ์ดี
อาจารย์เอ๋ หนูชื่ออะไรลูก
ตัง
ชื่อตังเหรอตังไปโรงเรียนหรือยัง
ใครนะ
ฮะ
ไป ตำรวจ
อ๋อ
ต้องก็
อ๋อ
แบบนี้ต้องก็ ต้อง
อืม อ๋อ
จ๊ะเอ๋
ดีแล้วดีแล้วดีแล้ว
จ๊ะเอ๋ขี้มูกไหลอุ้ยฟันทำไมไหนชี้
เออ
เอ้ยฟันแข็งแรงดีจังเลย
นะ เออ
จ๊ะ
อืม
เออเออเออ
เออเออ เออ
หิวเหรอลูก โอ้ยตีนแม่ตัง ไหนมองกล้องนี้ยิ้มยิ้มให้แม่ก่อน เอ้ยฟันสวยจังเลย หนูชื่ออะไรอินทัศน์ลาบคำมายกมือขึ้นถ้าคุณครูเรียกอินทัศน์ลาบคำชื่อใครยกมือขึ้น
นะ
อินทัศน์ลาบคำยกมือขึ้นมาครับสิ
ฮะ เอาผมคุยกับแม่มา อืมคุยกับแม่มั้ง
ตั้ง
เอาแค่นี้แหละแม่
เป้ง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 
เออ ไปพาไป
จะเอ๋ เอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะ
ไม่ตายไปแล้ว